ม
อะไร นี่
อืมเอา
รู้คุณขนาดไหน
โธ่ไอแชทข้อความพวกนี้ก็เลิกเห่าไปเถอะเบื่อละ story ใหม่ๆมีไหมแล้วกูไม่ได้ไปตามเฮียอะไรเลยเหรอ ใครมีลิงก์อีดิวใหม่ๆส่งมาก็ได้นะ ใครจะให้เอาลิงก์ไหนมาเปิดก็บอกได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ตามมันเลยวันเนี้ยมันมีลิงก์ไหนอีกก็บอกด้วยนะ ไม่ได้ตามมันเลย คือเอาง่ายๆเลยนะไอ้แชทข้อความหัวควยเนี่ยกูก็เบื่อแล้วเปิดไปเปิดมาพร่ำอยู่นั่นแหละ เออ แชทข้อความเนี่ยเห็นคลิป เห็นคลิปด่าอันไหนจะเธอส่งลิงก์ให้ฉันหลังบ้านหน่อย อยู่ใน เฟซบุ๊ก หรืออยู่ในตอตอ ไอ้ที่บอกว่าด่าฉ่ำอยู่ใน เฟซบุ๊ก หรืออยู่ในตอตอบอกด้วยนะถ้ามีนะแปะลิงก์มาเดี๋ยวฉันจะมาเปิด ไอ้คลิปนี้ฉันเปิดเป็นสิบวันแล้วไม่จบเพราะฉันเปิดทีละนิดละหน่อยอะไง ไปไม่ถึงไหนสักทีเลย คือสรุปไอ้เรื่องแชทข้อความเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญคือตัวเองจะไปอ้างแค่เรื่องแชทข้อความแต่ตัวเองไม่ ไม่พูดในสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นไงเนี่ยน่าเบื่อ
ดิวไปคิดดูนะเงินแค่เงินสามล้าน ซื้อทุกอย่างกับตืดๆความวุ่นวายไม่รู้จัก เพราะเขาก็ต้องอยู่นอร์เวย์จนเกษียณ เขาไม่ไปอะไรกับใครอีกเพราะกฎหมายนอร์เวย์มันแรง มันแรง ดิวเข้าใจทุกอย่าง
อืม อืมแล้วยังไง
แต่ทุกวันนี้ดิว
อืมยังไง
ดิวมีครอบครัวแล้วทุกอย่างดิวก็ช่วยเขาเท่าที่น้องดิวช่วยได้ครับแต่ป้าเข้าใจดิวนะ ดิวจะช่วยเขาเท่าไหร่ได้ลูกป้าเข้าใจ ทุกคนลูก
อืม อ่าช่วยเท่าไหร่
แค่เงินสามล้าน
อ่าอ่าเกา
เธอก็ยื่นให้เพื่อนเธอก่อนสิ ฉันยืมก่อนได้ปะ
เธอเธอจะไปบอกว่า อีอีเจ๊รอเด็กเนี่ยต้องไปให้ยืมจะบ้าเหรอไอ้แปดแสนก็ยังไม่ได้คืนน่ะ ใครมีลิงก์ก็ส่งมาได้เดี๋ยวฉันจะมาเปิด ป้าหนิงทำไมดิวดิวไม่กล้าไปออกรายการครับอ่ะนี่ก็แปลกนะคนเขาก็บางคนเขาก็ไม่อยากปะทะกันไง
สามล้านบาทแต่ฉันจะขอใช้ชาติหน้านะ ฉันจะผ่อนเอากับยมพบาล
ก็ตอนนี้ไม่ต้องแล้วไอ้สามล้านเนี่ยเบื่อละสามล้านเนี่ยมันไม่ใช่แล้วตอนนี้มันไปเรื่องอื่นละอืมแต่ประเด็นเป็นเรื่องอื่นละ คลิปไหนล่ะเธอที่ด่าฉันฉ่ำคลิปไหนด่าดอเด็กฉ่ำคลิปไหนเอ่ย
เธอยื่นให้เพื่อนเธอเลยเธอรวยไม่ใช่หรอเธอมีฐานะไม่ใช่หรอ
อยู่ใน เฟซบุ๊ก หรืออยู่ในไหน
มันบีบดิวถึงบอกไงข้อความที่มันมันส่งมามันเหมือนคนบีบอะบีบบีบให้คนหนึ่งจนมุมอะนี่แหละคนโดนหลอกก็เพราะมิจฉาชีพแบบนี้แหละเห็นไหมที่คนโดนหลอกบางทีโดนหลอกหมดตัวก็เพราะอย่างนี้แหละเออาโอนไวเออาโอนไวก็แฉให้มันแฉให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
ไปหามาเปิด
อืม
แฉอะไรวะ
จริง
แฉอะไรเธอ
อืม
แค่นี้ก่อน
อืม
เปิดอันนี้แค่เปิดเบาๆนะ
อันที่เหลือมันจะเป็นเสียงแล้วไงครับเนี่ย
อืม
อุ๊ย
ไว้ไว้ก่อน
ไหนอันไหนเอามา
อุ๊ย อุ๊ย แล้วเสียงอยู่ในโทรศัพท์ พี่อิน ดิวแม้กระทั่งอัดเสียง ช็อตต่อไปถ้าไม่จบเสียงจะออกทันทีว่าเป็นเสียงใคร ป้านี่นะก็โตแล้ว ป้าไม่คิดจะทำลายคนคนหนึ่งหรอก
อืม
ก็ทำแล้วนี่
อืม
คลิปเสียงความยาวประมาณสิบกว่านาทีนะครับ
อืม เปิดมาเลยรออยู่คลิปเสียงเนี่ย ก็เห็นเห่าแต่เรื่องคลิปเสียงกูก็รอจนเมื่อยดากแล้วนั่นนะ เออใช่ คลิปเสียงคลิปเสียงเห็นพูดมานานแล้วก็ไม่เปิดสักที คนรอเขาก็รออยู่มันไม่สำคัญหรอกคลิปเสียงคลิปเสียงคลิปเสียงอยู่นั่นแหละโอ้ย เปิดมาโลด อืม อ่า เปิดออกมาโลดคลิปเสียงคลิปเสริงอะไรน่ะไม่ได้ว่าหรอกจะหาจะเหวอะไรนั่น ยั่วยวนกวนประสาทแต่เรื่องคลิปเสียงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาคลิปใหม่ๆมาเปิดเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก่อน เออ จะเปิดก็เปิดมาโลดคลิปเสียงอะไรที่มีนั่นหลายวันแล้วครางไอ้เรื่องคลิปเสียงคลิปเสียงเนี่ยนะกูก็รออยากให้เปิดเหมือนกันนะ
เพราะว่าแฟนดิวอะแฟนดิวเขาทำแม่งเขาก็เลยบอกว่า ดิวอัดเสียงไว้ดีไหมอัดเสียงไว้ดีกว่าไหมเพราะว่ามันจะ
อืม
อย่างน้อยๆก็อัดไว้
ไม่อีนะสองตั้งแต่แรกแล้วอีว่ามันต้องแบบเป็นเหมือนตบซับทุกเดือนอะ
อืม
แล้วก็จริงอย่างที่คิด
อืม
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 นี่แหละ
อืม
ทนายในประเทศไทยเป็นไงครับ จริงเป็นการแฉที่ตลกมากพี่ spoil จริงๆเป็นการแฉที่แบบว่าเอาแค่ว่าเอาแค่บรรทัดฐานว่าเคยเลี้ยงดิว เคย support ดิวแล้ววันนี้เหมือนดิวประสบความสำเร็จแล้วก็จะมาเรียกคืนถ้าดิวเรียกคืนไม่ได้สิ่งที่นางจะมองนะนางอยากให้สังคมมองดิวว่าช่วยเหลือคนอื่นทำไมช่วยเหลือได้น้องดิวก็ช่วยเหลือคนที่มีพระคุณน้องดิวเนรคุณเหรอน้องดิวแบบน้องดิว
ก็ก็มันก็แบบนั้นแหละเพราะเขาเคยช่วยตัวเองมันจะแบบนั้นแหละอืมเออ มันก็จะแบบนั้นแหละเออ มันก็จะประมาณนั้นนั่นแหละเพราะว่า ก็คนมันเคยช่วยกันน่ะเนาะ แล้วอีกอย่างมันไม่ใช่ว่าเขาเคยช่วย เขาน่ะโดนเธอหลอกประเด็นคือมันอยู่ตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับความช่วยเพราะว่าเขาโดนเธอหลอกให้ให้โอนไงโอนค่านั่นค่านี่ไงเขาก็กลายเป็นเหยื่อไงเดียว
ทำไมเป็นคนที่แบบว่าเนรคุณต่อบุพการีหรือคนที่มีพระคุณดิวไม่ได้เนรคุณดิวให้แล้วก็เหมือนดิวอะสมมติแม่ดิวเลี้ยงมา
อืม อืม อืม
แม่สมมติแม่แม่ดิวแบบอยากจะได้บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีเงินแม่ไม่มีเงินซื้อบ้านซื้ออะไรให้นะแต่เราก็ให้แบบแม่เนี่ยผมให้หมื่นหนึ่ง
อืม อืม เออ
อืม แต่ตอนนี้ดิวถามหน่อยว่าสองคนนี้หรือใครต่างๆนานาทำไมต้อง
อืม
ทำไมต้องไปอยู่ที่นู่น นี่แหละดิวถามดิวถามว่าทำไมต้องไปอยู่ที่นู่นดิวก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่ะทำไมอ่ะ อ่ะทำไมอ่ะ อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะต้องมานั่งตั้งคำถามนะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ที่ต้องมานั่งทำตั้งคำถามว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ก็มาทำมาหาแดกมามีครอบมีครัวมาทำงานน่ะก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็เหมือนคนคนในไทยที่เขาไปทำงานอิสราเอลไปทำไต้หวันไปทำตรงนั้นตรงนี้มันก็มีเหตุจำเป็นต้องดิ้นรนขวนขวายกันนั่นแหละ ไม่ได้ไม่ได้สบายเหมือนเธอเนี่ยหลอกแดกเงินสาวสองก็มีค่าคอนโดมีค่ามีค่าน้ำมันรถมีคนเปย์รถให้นั่งมีคนสร้างรั้วให้สร้างบ้านให้ เสริมนั่นเสริมนี่ให้ก็สบายไง ไอคนไอคนที่ลำบากก็คืออีคนที่มันมาทำงานแล้วส่งให้เธอเนี่ยนะเออก็มาทำงานกันไงจะทำไงล่ะ คนอยู่ต่างประเทศเนี่ยฉันจะบอกเลยแต่ละคนน่ะไม่ได้สบายหรอกนะคนอยู่ต่างประเทศทำงานมากกว่าไอ้คนอยู่ในไทยอีก ปากกัดตีนถีบกับไอ้พวกอยู่ในไทยอีกงอกงอก แต่ความที่ไปหลงไงไปหลงหำมึงไงก็เลยส่งให้เองกินไงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฉันจะบอกให้ เออ มันก็ปากกัดตีนถีบเงินเนี่ยคนโดยเฉพาะคนที่ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะฝรั่งนะฉันจะบอกให้ โดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยเขาใช้เงินเนี่ยเขาใช้อย่างประหยัดเพราะว่าที่นี่ค่าใช้จ่ายมันสูง แต่ทีนี้คนไทยน่ะส่วนใหญ่มันก็หน้าใหญ่ไงถึงไปเปย์มึงฉ่ำไง ความที่ก็อยาก ก็อยากให้มึงสบายมึงขออะไรมาก็เปย์ไง แต่ถ้าเป็นฝรั่งนะเขาไม่เปย์อย่างนั้นหรอกถ้ามึงคบกับฝรั่งจริงๆอ่ะเขาไม่เปย์ขนาดนั้นหรอก เขาก็แค่ช่วยพอพอช่วยได้เขาก็ช่วยแต่ไม่ไม่ถึงกับซื้อบ้านซื้อรถอะไรหรอก หลังอ่ะ
แล้วเขาไปอยู่เป็นยี่สิบปีแล้วนะอยู่นานแล้ว
อ่ะยี่สิบปี
เขาอยู่ที่นู่นเลยเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลย
เขาเขาอาจจะมีสัญชาติอยู่ที่นู่นก็ได้
ใช่เขาอาจจะ
รู้
ดิวไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเขาอาจจะมีแฟนเป็นฝรั่งหรืออาจจะมีแฟนดิวไม่รู้นะการที่
จะไม่รู้ได้ไงคบกันเออเรียกที่รักที่รักทุกวันมันก็รู้ไส้รู้พุงกันทุกคนแหละคบกันชิดสนิทกันโอนเงินโอนทองให้กันแดกกันกิน จะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้มันเป็นไปไม่ได้มันก็รู้ไส้รู้พุงกันแหละอืมก็มันก็คบกันนานน่ะเนาะอืม เออมันก็คบกันนานเนาะคนเราอืม
ดิวออกมาพูดแบบเนี้ย แฟนของพี่อ่ะหรือคนของพี่หรืออะไรต่างๆนะเรา
อืม
เราแค่อยากรู้สึกว่า
อืม
ดิวบอกเลยนะดิวดิวดีใจนะวันเนี้ยที่ดิวออกมาคุยอ่ะดีใจอะไรรู้ปะ ดีใจที่มีคนดูต้องสี่พันน่ะสบู่พี่ดิวครีมไข่มุกพี่ดิวฝากด้วยนะครับครีมไข่มุกพี่ดิวผิวสว่าง
อืม อืมอืมอืมขาย